ต่อไปนี้มึงอย่าเข้าไปยุ่งกับไอ้เจ๋งได้ปะวะ กูไม่อยากเห็นมึงเจ็บแบบนี้
แหมห่วงเหมือนเป็นแฟนกูเลยนะมึงอะ
ตอนนี้เคเบิลเพื่อนของพวกเราหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อน
ฉันหาเคเบิลไม่เจอค่ะ ฉันไม่รู้ว่าเคเบิลไปอยู่ไหน จะเป็นตายร้ายดียังไงฉันก็ไม่รู้
ตอนนี้ไอ้เคมันยังอยู่แก๊งพี่เจ๋งวะพวกกูสองคนอยากพามันออกมา กูคิดว่าพวกมึงสองคนน่าจะช่วยมันได้
มึงโดนขนาดนี้ยังจะกลับไปอีก
มึงไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่เหี้ยแบบไอ้เจ๋งหรอก
มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพวกพี่เจ๋งไม่เหี้ยขนาดไหนอะไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยพอหรือยังมาดิสัส
แจนคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับการเป็นครูประจำชั้นห้องสองค่ะ
ครูแจนจะลาออกจริงๆเหรอครับ นี่กูกับมึงคบกันหรือเป็นเพื่อนกันแน่วะ ต้องคอยมาหลบๆซ่อนๆแบบนี้
สักวันมึงกับกูจะทำให้แม่ยอมรับได้เว้ย แต่ก่อนจะถึงวันนั้นน่ะ มึงกับกูต้องเป็นเพื่อนกันหลบๆซ่อนๆไปก่อน
ติดตามชม High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรู ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังแบบ uncut ทางวิว เวลา 4 ทุ่มครึ่ง